จ้ออ่ามานะคะสโมกกี้ไบต์ในตำนานใคร เอฟ ซี ร้านนี้ อ่า สโมกกี้ไบต์เริ่มต้นชิ้นละเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะสำหรับร้านนี้หรือ ช็อกโกแลตนะคะกับร้าน Impress ช็อกโกแลตนะคะเป็นช็อกโกแลตหน้าการ์ตูนน่ารักน่ารักนะน้องๆชอบแน่ๆเลยนะคะ ไปซื้อช็อกโกแลตทานซื้อของฝากกันได้นะคะ หรือใครแบบว่าหิวแล้วนะคะแบบขอหนักๆนะคะ หมี่คลุกนะคะหมี่คลุกแซ่บเวอร์นะคะร้านรสลือลั่นหมี่คลุกแซ่บเวอร์นะคะอยู่ข้างในนะคะ อ่าส่วนใหญ่จะแบบว่าร้านนี้เขาจะซื้อกันไปแบบว่า ห้ากล่องเลยนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าจะแบบว่าเหมาๆไปเลย อ่าหรือว่าจะเป็นมาดามลีนะขนมจีบซาลาเปาเออร้านเขามีแบบว่าเครื่องดื่มด้วยไปในตัวนะคะเริ่มต้นนะคะซาลาเปายี่สิบห้าบาทอย่างนี้นะคะลองลิ้มชิมรสกันได้นะคะชาเขียวอร่อยนะคะร้านนี้นะขนมจีบซาลาเปาแบบร้อนๆทำใหม่ๆเลยนะคะ อ่าหรือว่าใครเป็นแบบว่าสายน้ำมะพร้าวนะคะสมูทตี้น้ำมะพร้าวกับโคโค่โฮมนะคะบ้านมะพร้าวนะคะ นะรู้สึกจะอยู่ใกล้ๆกับบ่อบอลเลยนะคะ อ่าสนั่นไข่หมึกนะคะใครชื่นชอบไข่ปลาหมึกด้านในเลยนะคะควีนบีนส์นะคะ ธัญพืชนะคะถั่วนะคะด้านในขนมบ้านเข็มอ่าร้านดังเลยนะคะของหวานใครชื่นชอบแบบชีสเค้กนะคะ ถังหูลู่กับจุซซี่สตรอเบอรี่นะคะผลไม้เคลือบน้ำตาลนะคะใคร เอฟ ซี แบบว่าถังหูลู่นะคะซื้อให้น้องๆก็ได้เด็กๆชอบเลยสตรอเบอรี่นะคะองุ่น อ่าไปช้อปปิ้งกันได้นะคะ หรือใครนะคะกำลังหาของแบบว่าเครื่องดื่มฉลองปีใหม่หรือซื้อเป็นของฝากนะคะกับร้านไวน์เรนเดียนะคะ ไวน์หมักนะคะซื้อเป็นของฝากก็ได้นะคะหรือว่าซื้อไปเฉลิมฉลองกันช่วงปีใหม่นะหรือไม่ต้องเฉลิมฉลองก็ได้อยากกินนี่แหละซื้อเลยนะข้างในก็มีนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวช่วงวันที่หกมกราคมเป็นต้นไปนะคะจะมีร้านลูกชิ้นหมูหันครัวลุงลงนะคะอ่าก็จะมาออกบูธกับเราเช่นเดียวกัน อ่าใครชื่นชอบพับกล้วยนะคะกล้วยทอดสไตล์แบบชิคๆทานเล่น อ่า อ่าข้างในเลยนะคะหรือ ร้านฝากปลาย่างไว้กับแมวนะคะไทยากิ นะคะใครชื่นชอบขนมไทยากินะคะ อ่าโอริ โอริโอเบเกอรี่ นะคะชีสเค้กสปาเกตตี้นะคะ ข้าวหวานเนี่ยมีหมดเลยนะคะข้างในนะ ช่วงนี้คนยังไม่เยอะมากยังไม่เย็นมากนะคะไปช็อปข้างในกันได้เดี๋ยวจะต่อแถวยาวนะคะเพราะว่าช่วงเย็นๆนี้โซนอาห ด้านในคนเยอะเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ใครกำลังแบบหาของกินกันอยู่เชิญได้เลยนะคะณช่วงเวลานี้นะคะ บางร้านต่อแถวกันแล้วนะคะ อ่าหรือว่าใครแบบว่าอยากทานผลไม้หรือกระเช้าผลไม้ซื้อไปฝากครอบครัวนะคะ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ข้างในก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันเห็นไหมครบเลย ผลไม้ก็มีนะคะสปาเกตตี้ของหวานของทานเล่น อ่าเมนูน้ำปั่นสมูทตี้นะคะ อ่าหรือว่าใครชอบลูกชิ้นปลาทอดนะคะ ร้านฟันฟิชบอลนะคะ ใครชื่นชอบ Slurpee ชาไทยโกโก้แบบเข้มข้น เออใคร เอฟ ซี แบบว่าพวกชาไทยนะคะข้นๆเลยนะหอมๆนะคะ กับร้าน Coco Day Tea Bar ร้านเด็ดร้านดังนะคะ บ้านโดนัทนะคะ กับเมนูแบบคุกกี้ชิฟฟ่อนอย่างนี้ เออ ซื้อมาทานเล่นกันได้นะคะ ซื้อไปฝากที่บ้านกันได้เนาะ อ่าแล้วก็ร้านปูเป็นนะคะ ปูเป็นไข่ปูนะคะ ปูม้าแกะมันปูอาหารทะเลต่างๆนะคะ ใครแบบว่าซื้อไปฝาก อ่าคนที่บ้านนี่เมนูแบบว่าปูม้าแกะน่ากินมากเลยนะคะเมื่อวานเดินไปดูมา อ่าก็โคโค่มีนะคะ น้ำผลไม้ปั่นนะคะ อ่าแตงโมต่างๆนะคะสมูทตี้นะคะ อ่าแล้วก็
นอนนอน
อ่าตอนนี้มีเด็กหลงอีกแล้วนะคะน้อง เพชนะคะน้องเพชนะคะตามหาผู้ปกครองอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่จุดขายบัตรนะคะน้องเพชนะคะ อ่าผู้ปกครองนะคะท่านอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดจะไปที่อื่นนะคะ บอกน้องเอาไว้ด้วยเนาะหลายคนเดินออกมาตามหาผู้ปกครองนะคะ น้องเพช อ่ากลับมานะคะ นะด้านหลังนะคะมีโซนกระเป๋าพวงกุญแจนะคะอาร์ตทอยนะคะจำหน่ายด้วยนะคะ อ่าหรือว่าใครแบบว่าชื่นชอบนะคะของแต่งบ้านด้านหลังนะคะจะแต่งบ้านเองซื้อไปแต่งบ้านหรือว่าจะซื้อเป็นของฝากก็น่ารักนะคะกับร้านจังชั่นนะคะ เครื่องจานชามช้อนแบบมินิมอล เอออันนี้แบบว่าน่ารักจริงนะคะแบบว่าของตกแต่งนะคะแบบว่าซื้อไปฝากก็ดีนะคะซื้อไปฝากเป็นของขวัญปีใหม่ก็ดีนะคะวันเกิดอ่าลองไปดูกันได้เลยนะคะอยู่เอ่อโซนเกือบเกือบข้างหลังเลยนะคะโซนสินค้าแฟชั่นตรงนั้นนะคะอย่าลืมนะคะใครที่กำลังเดินช้อปปิ้งอยู่เดินไปให้สุดเลยนะคะเดินดูให้ทั่วเลยทุกร้านเลยนะคะ อ่าหรือจะเป็นแว่นตาแฟชั่นนะใส่ไปทะเลหรือจะใส่แบบว่าเก๋ๆใครจะไปเที่ยวนะคะเขาดาวใครจะไปต่างจังหวัดใครจะกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ สินค้าแฟชั่นอย่างแว่นตาก็มีนะคะเสื้อผ้าแฟชั่นก็มีนะคะ สินค้า gift shop อื่นๆนะคะก็มีนะคะร้าน อ เอ็ม ไอ นะคะ แล้วก็ยังมีตุ๊กตามือสองจากร้าน Charming Japan Dolls นะคะใครชื่นชอบแบบว่าสายแบบตุ๊กตาญี่ปุ่นนะแบบหายากๆเลยอ่าไปดูกันได้นะคะเยอะเลยนะคะด้านหลังนะคะ อ่าแล้วก็ร้านบูสอ่าเครื่องนอนลายน่ารัก
เป็นไรพี่บัว
นะสำหรับร้านนี้นะคะเครื่องนอนนะคะใครที่แบบว่าปีใหม่จะต้องเปลี่ยนชุดเครื่องนอนใหม่แล้วนะหรือว่าในงานนี้เนี่ยน้องๆหนูๆเยอะเลยนะคะทางร้านเขาก็มีจำหน่ายเป็นพวกแบบว่า
ฮะ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงออกแล้วนะลูก
ผ้าปูที่นอนแบบกันไรฝุ่นอย่างนี้เออ เหมาะมากเลยน้องๆหนูๆถ้าเกิดช่วงนี้ฝุ่นเยอะ
ให้น้องกินด้วย
พี เอ็ม นะคะใดๆเนาะน้องๆหนูๆก็ต้องการชุดเครื่องนอนที่สะอาด นะคะ อ่าก็ไปช้อปปิ้งกันข้างหลังได้เลยนะหรือว่าจะเป็นเสื้อมัดย้อมกระเป๋าสตางค์แฟชั่นนะคะ
อีกสองนาที
กระเป๋าสตางค์อันนี้แนะนำเลยนะคะอันนี้ตัวดิฉันเองก็ซื้อใหม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าปีใหม่แล้วต้องเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ใหม่ ทำไมไม่รู้นะคะแต่ว่ารู้สึกว่าปีใหม่จะต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเออใครที่รู้สึกว่าเอ้ยของฉันก็เริ่มแบบว่าใช้มานานแล้วเหมือนกันนะไปดูกระเป๋าสตางค์กันได้นะคะของซื้อเป็นของฝากได้นะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ได้หรือว่าจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ของตัวเอง นะหรือว่าจะเปลี่ยนทั้งครอบครัวเลยก็ได้นะคะเออเดินไปช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ อ่าแล้วก็ยังมีน้ำหอมนะคะเครื่องประดับจากร้าน Luxury Perfume นะคะ อ่าใครแบบหาน้ำหอมอยู่นะคะของฝากได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้นะคะภายในงานก็ยังมีขนมของทานเล่นอื่นๆอีกมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นโมจินะจากร้านคันไซยามาโต้ นะคะโมจิวาราบิไดฟูกุดังโงะซากุระโมจินี่ ใครชื่นชอบแบบว่าแนวแบบว่าขนมญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีฮาจิทายากินะคะขนมปังทะปลาทายากินะคะวอฟเฟิลทาวน์นะคะใครชื่นชอบขนมปังวอฟเฟิลนะคะ อ่าแล้วก็ฟูจินเต้าหู้ญี่ปุ่นย่างเออใครอยากลิ้มลองเป็นยังไงเต้าหู้ญี่ปุ่นย่าง นะเดินไปซื้อกันได้เลยข้างหลังนะคะนี่คือช่วงเวลาของการ ลองของแบบอร่อยของใหม่เออร้านอร่อยร้านดังอยู่ข้างในเลยนะคะ หรือจะเป็นร้านอีเป็ดอีเทอรี่นะคะเค้กกล้วยหอมเจ้าดังสระบุรีอ่าร้านแรกเลยติดบันไดเลื่อนซ้ายมือเลยนะคะถ้ามองไปนะคะจากบ่อบอล เออซื้อไปฝากหลายคนแบบว่ามาซื้อที่หลายๆกล่องเนาะเพราะว่านานๆทีนะคะ อาจจะออกบูธ มาซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านได้เดี๋ยวแถวยาวหรือว่าของหมดไม่รู้ด้วยนะคะ อ่าหรือว่าใครนะคะ เดี๋ยวจะมีร้านไอศครีมมาด้วยนะคะเหมาะกับน้องๆมากเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านขวานะคะ หรือว่าตรงบริเวณหน้าร้านบิวเทียมนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นโซนตู้คีบแล้วก็ทอยแลนด์นะคะจำหน่ายของเล่นเด็กแบบว่า โซนใหญ่เลยนะคะ น้องเพชรนะคะกลับมาอีกแล้วนะคะ ตามหาผู้ปกครอง